พากันมาแต่ใส่ผู้บ่าวหน่อย ฮะ นี่ครับตอนนี้เรามาเดินทางมาฮอดบ้านนาโพง นาโพงนะครับ เมืองปากกระดิ่ง เห็นวิวภูเขาสวยๆนะครับนี่ทางสิไปเมืองพูนคำ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนะครับพี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับนี่ครับ นี่คือบ้านนาโพง เมืองปากกระดิ่งแขวงบอลิคำไซ นี่ครับ อยู่สปปลาวเฮาบรรยากาศดีดีครับ อยู่หน้าร้านขายเครื่องเพิ่นนี่ นี่ครับ นี่ร้านขายเครื่อง อยู่ตรงข้ามกับ ภูเขาหินปูนนี่ครับ วิวทิวทัศน์สวยงามมาก นี่ครับ เห็นบรรยากาศสวยๆงามๆก็เลยจอดเก็บภาพบรรยากาศนะครับพ่อพี่น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับ นี่ครับหน้าผาสูง